ทีนี้เราวาดแผนที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องมีการมาร์กตำแหน่ง จุดสังเกตที่แบบ ใกล้เคียง ถ้าสมมติเกิดว่าใกล้ห้างหรือใกล้อะไรเราก็ เอาโลโก้มาใส่ไว้ที่ ในแผนที่ของเรา มันจะได้เป็นการบอกตำแหน่งว่าอ๋อ เซ็นทรัลอยู่ตรงนี้นะ แล้วใกล้ๆหรือใกล้ๆของเรามี เทสโก้โลตัสเราก็มาใส่ไว้ในแผนที่ ก็จะทำให้ดูแผนที่ ดูสวยขึ้นนะครับ ทีนี้ตัวถนนเนี่ยเราสามารถจะ แก้ไขให้ถนนเขาเล็กลงใหญ่ขึ้นได้ ตัวนี้จะเป็นผมจะวาดเป็นสี่เหลี่ยมเป็นแท่งๆ เช่นว่าเราวาดอย่างนี้นะครับ เป็นตัวถนน ใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะการ รวมมันเป็นชิ้นเดียวกัน เราก็ใส่เป็นสี เห็นไหมครับ มันก็เป็นถนนละ เราก็มาใช้ในงานนี้ ทีนี้ถ้าเราต้องการขยายถนนอย่างเช่นถนนตรงนี้เส้นใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงเนี่ยเราใช้เครื่องมือเชฟทูนะครับ กดเลือกขอบถนนนะครับ เรายืดออกไป ยืดเข้ามา ตัวถนนก็เล็กลงนะครับ แล้วก็ถ้ายืดออกไปอย่างนี้ ให้รู้ว่าอ๋อตรงนี้ถนนใหญ่ครับ ก็ปรับแต่งได้ตามใจชอบ ส่วนอันนี้เราอาจจะเพิ่มมาอีกชิ้นหนึ่ง นะครับ แล้วก็ สั่งให้เขา อันนี้ order ให้ไปอยู่ in front of ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ เลื่อนเข้าไปใกล้กัน ข้างล่างเราเปลี่ยนเป็นสีดำ เราตั้งเหลื่อมกันนิดหนึ่ง แผนที่ที่เราวาดก็จะดูเป็นมีมิติขึ้น นะครับ อาจจะใส่สีให้อ่อนลง แค่นี้ครับ แล้วส่วนประกอบของแผนที่เราก็พยายามวาดเข้าไป เรื่อยๆ ใส่ชื่อถนน ใส่ จุดสังเกต อาจจะบอกระยะทางว่าตรงนี้ห่างตรงนี้กี่กิโล เพื่อให้คนดูแผนที่ของเราดูแล้ว สามารถไปได้ถูกแล้วก็เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ